รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟต์วัฒนกำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ เข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว ก็เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งในความคิดนะครับในการประกอบธุรกิจในครอบครัว ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็ก หรือว่าจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับ จะถูกคลี่คลายในรายการของเราผ่าน commentator ทั้ง สาม ท่าน ที่จะมาให้คำแนะนำรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง และผลโหวตของเหล่าสมาชิกในครอบครัวนะครับและท้ายสุดนะครับคำตัดสินของท่านประธานสูงสุด ที่จะมาชี้ชะตา และให้คำแนะนำในการประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จครับ เอาละครับมาถึง commentator ท่านแรกของเรานะครับท่านเป็นประธานเบนซ์ทองหล่อกรุ๊ปและยังเป็นนักบริหารธุรกิจแนวหน้าของเมืองไทยนะครับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกิฟสบายดี
สบายดีครับคุณวสันต์คุณวสันต์ครับผมเจอคุณวสันต์ขอเล่าเรื่องนี้หน่อยวันก่อนผมไปเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็เจอพนักงานหน้าแคชเชียร์สวยมากเลย ขอเบอร์โทรศัพท์ผมครับ
เอา
อืม
ก็คุณหล่อสิเป็นดาราหรือเปล่า
ผมเป็นคนรักครอบครัวรักภรรยาผมไม่ให้ไปหรอกครับคุณวสันต์ครับ แต่ท้ายสุดเขาพูดมาคำหนึ่งผมต้องยอมเขาเลยนี่ถ้าไม่ให้เบอร์โทรศัพท์ก็เติมเงินออนไลน์ไม่ได้นะ ท่านที่สองนะครับเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยดรจรัชวรรณจันทรัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกิฟต์สวัสดี
หรือว่าดรใหม่
ด็อกเตอร์ใหม่
เอางี้นะครับสมมุติว่ามีหน้าผาอยู่หนึ่งหน้าผามีวัยรุ่นนี่นะครับยืนเรียงกันสิบคน วัยรุ่นคนไหน จะตกหน้าผาก่อนครับ
คนที่เก้าค่ะเก้าแล้วตกหน้าผาไปเลย
ไม่ถูกด้วยอ่ะ ขอบพระคุณมากครับท่านดรครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับที่ commentator ท่านที่สามของเราวันนี้ไม่มีฮะในรายการของเราขออนุญาตไปที่ท่านประธานสูงสุดเลยก็แล้วกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ใส่เสื้อสีชมพูแปรอย่างเงี้ยไม่เห็นเหรอคะ
หืม
ขอให้บ้านไฟไหม้ถ้าไม่เห็น
โอ้โห นี่หนูเล็กกาก้าเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าหนูเล็กกาก้าครับโอ้โห สวัสดีครับ หรือว่าคุณภัทรวดีปิ่นทอง
ใช่ค่ะ
ถามหน่อยรายการของเรามันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเคยทำธุรกิจหรือเปล่า
แหมคนอย่างหนูนี่ทำมาทุกอย่างค่ะตอนแรกนะคะเพิ่งเข้าวงการเปิดร้านค่ะเปิดร้านโทรศัพท์ชื่อปิ่นทองไอทีเปิดมาสองปีขายดีมาก
อืม อืม โอ้ อืม
ปีที่สามนี่ขายดีมากๆตอนนี้ขายร้านไปแล้ว
อะ เออต้องขออภัยคุณผู้ชมทางบ้านด้วยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆกับ commentator ท่านที่สามนี้นะครับมาถึงท่านประธานสูงสุดดีกว่านะครับผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการของเราครับท่านเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีไทยรุ่งโรจน์ครับสวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีจ้า
ผมเห็นหน้าท่านประธานเนี่ยทำให้ผมเหมือนกับเดินป่าอยู่ตลอดเวลาเลยละครับมันเหมือนกับมองยิ่งมองยิ่งหลงอะครับ
อุ้ย มีคำหวานมันทุกครั้งเลยนะ
ท่านประธานครับมีคนมาส่งดอกไม้ครับ
อู้
โอ้โอ้
โอ๊ยตายแล้ว แหม มารายการนิดเดียวเองเอาดอกไม้มาส่งเลยเหรอรู้ได้ไงว่าเขาชอบ
อ๋อเปล่าครับเอาไหมท่านประธานครับ
อ้าว ไม่น่ารักเลย
โอ้วันนี้กิฟนอกจากจะชมประธานแล้วนะ กิฟยังมีดอกไม้สวยมากเลยมาให้ขอบใจนะจ๊ะเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้กิฟเลยเนี่ยวัน้เนี้ย
อืม ครับ โอ
อ้าว
เพิ่มเงินเดือนด้วย
ไม่ใช่ของกิฟนี่
ไม่ใช่ของผมครับ
อ้าวเหรอ
เป็นของธุรกิจในครอบครัวที่จะมาเปิดใจในวันนี้ครับท่านประธาน
อ๋อถ้างั้นที่บอกว่าจะขึ้นเงินเดือนนั้นนะก็ยกเลิกไปแล้วก็หักอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ไปทำงานได้เลย
อ่ะงั้นรีบทำงานก่อนดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับธุรกิจในครอบครัวที่จะมาเปิดใจในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจร้านดอกไม้นะครับที่มีชื่อร้านว่าร้านดอกไม้วิไลวรรณ จากวันที่เปิดร้านมาถึงวันนี้ดำเนินธุรกิจมาได้สี่ปีแล้วนะครับและก็อย่างที่เราบอกธุรกิจในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามทีย่อมเกิดความขัดแย้งขึ้นครับธุรกิจนี้ก็เช่นเดียวกันเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันก่อนเลยครับ
หลายคนชอบถามนะครับว่าวิไลวรรณเนี่ยชื่อเนี่ยมาจากไหนจริงๆผมนำชื่อของคุณย่านะครับเอามาตั้งเป็นชื่อของร้านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับตอนนี้ร้านวิไลวรรณก็เปิดมาประมาณสี่ปีแล้วนะครับซึ่งรูปแบบการจัดดอกไม้ของร้านเราก็คือเป็นแบบไทยร่วมสมัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพวงหรีดนะครับจะเป็นตัว signature และสร้างชื่อให้กับวิไลวรรณในอนาคตทางวิไลวรรณจะมีการขยับขยายกิจการนะครับผมนะครับได้ไปมองสถานที่เนี่ยมีสถาปัตย์เป็นแบบ colonial นะครับซึ่งมีบุคลิกตรงกับทางวิไลวรรณเองโดยผมก็จะมาทำเป็นตัวคาเฟ่สตูดิโอไม้ครบวงจรบริการก็คืออาหารเครื่องดื่มแล้วก็ของว่างงานเลี้ยงรับรองงานแต่งงานงานหมั้นในอนาคตผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่ศักยภาพมากเพียงพอผมจะพัฒนาเข้าสู่การเป็น boutique hotel ในอนาคตครับ
คุณสแตมจะช่วยมาจัดดอกไม้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลา เป็นคนที่มีวินัยในการทำงาน ช่วยคิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ ให้กับทางร้านตลอดเวลา
ครั้งแรกที่เขามาบอก คิดอยากจะทำนู่นนี่นั่นคุณอาคิดเลย คำแรกที่นึกถึง หลานเรานี่มโนเก่งสุดๆเลย ให้ขึ้นห้างหรือขยายในสิ่งที่เราชำนาญก่อนดีกว่า อาไม่เห็นด้วยกับการที่หลานแตกลายสินค้าไปทำอย่างอื่นที่เราไม่มีประสบการณ์
คุณนาออสเป็นคนใจดีค่ะ รักหลาน แล้วก็เวลามีงานอะไรคุณนาออสจะช่วยเหลือ แล้วก็ช่วยคิดเรื่องการตลาดปรึกษากับคุณแตมตลอดค่ะ
ผมมองว่าความเสี่ยงคือความท้าทายครับผมมั่นใจว่าผมสามารถที่จะทำความฝันของผมให้เป็นความจริงได้และประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ
เราไม่ควรขยายธุรกิจไปในธุรกิจที่เราไม่มีประสบการณ์เราเป็นช่างดอกไม้เราควรโฟกัสไปที่ดอกไม้อย่างเดียวอาว่าเปิดในห้างหรูเลยห้าสาขาเดี๋ยวอาเปิดให้
รายการ The Family Business ขอต้อนรับนะครับคุณจักรพงษ์และก็คุณทวีวันผู้ธีระภัทรกุลครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอต้อนรับนะครับครอบครัวผู้ธีระภัทรกุลทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้มาให้กำลังใจนะครับสวัสดีครับ เราได้เห็นประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้วนะครับของ คุณสแตม
ครับ
นะครับแล้วก็คุณออสนะครับอย่างที่บอกคือคุณสแตมเนี่ยต้องการที่จะเปิดคาเฟ่สตูดิโอดอกไม้แบบครบวงจร
ครับ
ในขณะที่คุณออสเนี่ยนะครับอยากจะเปิดร้านดอกไม้ในห้างหรู
ครับ
ผมจะให้ทั้งคู่เปิดใจคนละสองนาทีนะครับหลังจากนั้นจะให้ commentator แต่ละท่านนั้นตั้งคำถามถามทั้งสองท่านโดยจะให้คุณสแตมเปิดใจก่อน
อ๋อได้ครับ
นะครับเชิญคุณออสนั่งประจำที่ก่อนนะครับคุณสแตมทางด้านนี้เลยครับ คุณสแตมครับมีเวลาเปิดใจสองนาทีนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ครับสำหรับส่วนผมนะครับผมจะขยายตัววิไลวรรณคือก็คือเปิดในส่วนของคาเฟ่แล้วก็สตูดิโอดอกไม้ครบวงจรนะครับโดยให้บริการทั้งอาหารเครื่องดื่มและของของว่างแล้วก็รองรับในส่วนของอ่ารับจัดงานเลี้ยงงานแต่งงานงานหมั้นไทยในอนาคตนะครับอีกทั้งพื้นที่ตรงนั้นนะครับอ่าผมจะแบ่งเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยฮะเอาไว้เปิดคลาสสอนอ่าจัดดอกไม้ไทยเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอ่าคลาสอย่างเงี้ยหายาก ซึ่งซึ่งมันจะมีแค่ในโรงเรียนที่จะต้องเรียนคอร์สใหญ่ๆผมว่าผมจะแยกจากคลาสใหญ่ๆมาเป็นคลาสเล็กเอาไว้สอนให้กับคนไทยแล้วก็คนต่างชาติในประเทศไทยนะครับแล้วก็ในอนาคตผมจะพัฒนาเมื่อเมื่อพัฒนาตัวร้านคาเฟ่แล้วก็สถานที่ของผมดีแล้วเนี่ยครับผมจะพัฒนาไปสู่การเป็น boutique hotel ในอนาคตนะครับโดยสถานที่ที่ผมไปมองมาเนี่ยครับ ด้วยบุคลิกของของสถานที่เนี่ยพื้นที่เขาสวยงามอยู่แล้วนะครับสถาปัตย์เองก็เป็นสถาปัตย์ที่มีใกล้เคียงกับตัว Product ของดอกไม้ก็คือมีความเป็นไทยร่วมสมัยนะครับอีกทั้งยังเป็นที่เคยเป็นที่พักของผู้นำระดับประเทศเลยทีเดียวซึ่งเราก็ไปจีบกับเจ้าของเข้ามาโดยขอเช่าได้นะครับเขาคงเขาคงไม่ขายให้เรานะฮะผมก็จะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยซึ่งเขามีเรื่องราว story อยู่แล้วในสถานที่พักเอามาแตกโจทย์แล้วทำให้เป็น จุดดึงดูดให้กับคู่บ่าวสาวในอนาคตที่จะเข้ามาจัดงานแต่งงานของเรานะครับซึ่งผมมั่นใจว่าตรงนี้เนี่ยจะทำให้คู่บ่าวสาวหลายๆคู่สนใจและอีกทั้งหนึ่งผมมองว่า พฤติกรรมผู้บริโภคมันเปลี่ยนด้วยครับจากเดิมทีเนี่ยคู่บ่าวสาวในอดีตอาจจะต้องจัดงานแต่งงานมั่นในสถานที่ใหญ่ๆอย่างโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคู่เนี่ยเริ่มจัดงานเล็กลงแต่ขอให้สถานที่นั้นน่ะสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวผมเลยมองว่าสถานที่ผมไปมองมานั้นบวกกับศักยภาพในด้านดอกไม้ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยมันจะสามารถสร้างเป็นส่วนของ ลูกโซ่ทางธุรกิจที่จะตอบโจทย์ให้กับ คู่บ่าวสาวในในในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
เชิญครับคุณแซมครับอ่า คุณน็อตครับ มีเวลาเปิดใจสองนาทีเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านนู้นนะครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
หลานน่ะเป็นคนมโน มโนมาตั้งแต่เด็กๆชอบคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะ แต่สุดท้าย ล้ม ธุรกิจดอกไม้เนี่ยเรามีความชำนาญอยู่แล้วเราเก่ง เราสามารถ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงที่สุดเราควรจะทำให้ถึงที่สุดโดยที่เราเป็นเบอร์หนึ่ง การที่เราไปทำธุรกิจอันอื่น ที่เราไม่เข้าใจ แล้วไม่สามารถที่จะไปทำ ไปดูแลหรือเข้าใจในธุรกิจใหม่ที่จะทำ คิดว่าทำไม่ได้ เราควรจะทำในสิ่งที่เราถนัด โดยการที่เราไปเปิด ร้านดอกไม้ ขยายเพื่อให้มีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้น น่าจะดีกว่า เขาเป็นคนใจร้อน ทำอะไรเร็ว แต่บางทีลืมมองข้างหลัง ว่าเราพร้อม ที่จะทำไหมความรู้ในธุรกิจใหม่ๆที่เราจะเปิดพร้อมไหม ไม่พร้อม สุดท้ายเนี่ยอยากให้เขาเปิด ในสิ่งที่เราถนัดและมีความชำนาญแบรนด์เราก็เข้มแข็งอยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้ว การที่เราไปเปิดในห้างใหม่ๆใหม่ๆเราก็ต้องได้ลูกค้าเพิ่มแต่ที่สำคัญก็คือ ไม่อยากให้เขาเหนื่อยหรือเราเราจะต้องทำมากไปทำไม เพราะเราก็สบายอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ที่เราทำ เพราะทุกคนต้องทำงานเงินมันไม่ใช่ประเด็น สิ่งที่เราต้องการคือความสุขต่างหากความสุขในการทำงานเพราะเราชอบดอกไม้เรารักดอกไม้แล้วดอกไม้คือเรา เพราะฉะนั้นไม่อยากให้หลานเหนื่อย แล้วอยากให้หลานทำในสิ่งที่หลานรักอยู่กับดอกไม้ในสิ่งที่เขาชอบ
คุณสแตมครับ ออสครับทางนี้ครับคุณอยู่ทางซ้ายนะครับคุณสแตมตรงนี้ครับครับ ได้เห็นประเด็นความขัดแย้งนะครับของคุณอาแล้วก็คุณหลานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ commentator ครับคุณวสันต์อยากจะถามอะไรครับ
จากคนละสองนาทีเนี่ยนะรู้ว่าทั้งคู่เนี่ย รักกัน ที่จับได้แล้วว่ารักกันเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกัน คนหนึ่งก็ฝันไปไกล แล้วก็จะต้องไปให้ถึงซึ่งไม่ผิดอะไรกับคนรุ่นใหม่หรอกครับ คนรุ่นเก่าก็คิด คิดเหมือนผมเลยเนี่ยเซฟ มีสุขพอแล้ว เงินเยอะพอแล้วแต่ผมอยากถาม คุณสแตมเคยทำอะไรที่ผิดพลาดแล้วอภัยไม่ได้ไหม
เจอคำถามคุณวสันต์ถึงกับหงายหลังกันไปเลยครับ ที่ผ่านมาฝ่ายหลานเคยทำอะไรที่ผิดพลาดจนอภัยไม่ได้บ้างไหม ดูท่าทางคุณอาจะมีคำตอบในใจมากมายนะครับ พักสักครู่ให้เวลาคุณอาสักนิด ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันนะครับ
คุณอาออสเคยแนะนำอะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางบ้างไหม คุณสแตมจะต้องไปลงทุนเยอะแยะต้องใช้เงินคุณอาหรือเปล่า
ทำไมคุณอาคิดว่าขึ้นห้างแล้วจะเป็นเบอร์หนึ่งล่ะคะ
แล้ว ถ้ามันไม่พอก็ไม่ต้องมาขอคุณอานะคะ
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ
ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
น้ำดื่มช้าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน